นี่ไงไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วมันโดนแบนเขาจบเลยอย่างงี้เจอกูนะฮะอย่างงี้
กินข้าวยังครับ
รอดูนะฉายาล็อกอินอีอีได้ฮะ
กินข้าวยัง
ยังฮะเพิ่งมา stream นะเพิ่งตื่นนะตอนนี้
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ไม่ฮะกูไม่ได้ตื่นเช้านะ
แดกอะไรแดกอะไร
แดกอะไรกูไม่รู้ว่าจะแดกอะไรเนี่ยตอนนี้กำลัง stream เนี่ยเพิ่งตื่นเนี่ย
อยากกินอะไรครับ
กินอะไรก็ได้ฮะ
ถ่ายทอดสดเลยเหรอเนี่ย
วันนี้กำลังไลฟ์สดเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่า stream สดเนี่ยไงไงโอ้จบเลยกลุ่มอะไรเหรอครับกลุ่มตลาดซื้อขายเหรอครับแอดครับผมทั้งสองกลุ่มเนี่ย
พูดอะไรกันเดี๋ยวผมไปทำข้าวมาให้กินครับ
เดี๋ยวเลย
มีเชฟมือดีจากต่างประเทศ
เย้
มาใช่ครับ และนั่นก็คือเชฟมือดีจากต่างประเทศของเรา
เอ๊
ตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นใช่แล้วนั่นแหละเขาละ
ก็ละโอ้ย
ใช่ครับ
สารคดีสัตว์นะเว้ย
โอเคฮะรายงานตัวครับน้องโอโอ้สวัสดีน้องโอด้วยนะวันนี้อยู่กับพี่ยาวนะน้องโอนะ
ตึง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 นี่มันอะไรกันนี่คืออุปกรณ์ที่ได้เตรียมเอาไว้ในวันนี้เป็นเนื้อหมูที่นะอ่ะ
เนื้อหมูบด
ไม่กวนนะครับเนื้อหมูบดใช่ไหมครับ
ดีมากนะมาแล้วโอ้สวัสดี
โอ้
ด้วยนะ
อันนี้อะไรครับอันนี้อันนี้อะไรครับ
สตูดิโอรับเด็ก
อย่ามายุ่ง
พอดีว่าพี่ชีเขาไม่ได้แต่งหน้านะเขาบอกว่าห้ามถ่ายหน้าเด็ดขาดหน้าสดไม่ได้ใช่ไหมเด็กแกบอกห้ามถ่ายหน้าสดใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะไม่กวนแล้วกันเอาจริงๆเราคือเรากินข้าวมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว
เราไปกินที่โลตัสมาแล้วพอเราเห็น
คุณสไตลัสเขาเพิ่งตื่นนั่นเอง
ใช่เราก็ไปเห็นของในโลตัสแล้วก็มาทำข้าวให้ให้น้ำกิน
ใช่ครับ ผมไปดูที่
ผู้เล่นนะยังไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนนะรอผมนี่เปลี่ยนหน้าเอง
ว้าวและนี่คือข้าวสวยที่หุงในอุณหภูมิที่คงที่ข้าวนี้จะนิ่มเป็นพิเศษแล้วก็มีความมันยังร้อนอยู่นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเทคนิคการใช้มีดของเชฟกับแม่ครัวเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ
ไม่เอา
อ่ะอะไร
ถ่ายทำไม
ไม่ได้ถ่ายหน้าซะหน่อย
ก็จะถ่ายทำไมอ่ะ
ตอนนี้เขาได้ลงมือทำอาหารให้สไตลาสได้กิน นี่คือฝีมือขั้นเทพการหั่นพริกที่ไวแบบเรียกได้ว่าไม่ไม่คิดว่าคนกินเนี่ยจะเผ็ดเลย
เยอะเหรอ
เรียกได้ว่าใส่อย่างเดียว
พอดีกว่า
มันเยอะมากถ้าผมกินผมคงกินไม่ได้นะ
จริงเหรอ
ใช่ผมกินไม่ได้
เดี๋ยวงั้นใส่แค่นี้แล้วกันแค่นี้พอ
และนี่คือ Call of Duty นี่เป็นโปรเจกต์ที่ผมเพิ่งเล่นจบไปนะ อันนี้มันเป็นภาค Black Ops ที่ผมเล่นจบไปนี่เป็น World at War นะฮะ นี่เรียกว่าเป็นการจัดการเครื่องปรุงที่สุดยอดมาก ไข่นี่ทำไมถึงต่อหนึ่งฟองครับ
เพราะว่าเอามันมาเป็นกาว
เอามันมาเป็นกาว
กาวในการเชื่อมแป้ง
กาวเชื่อมแป้งเหรอครับ
เชื่อมกับ
อันนั้นคืออะไร
ก็จะทำหมูทงคัตสึ
หมูทงคัตสึว้าวนี่มันเมนูชั้นสูงพวกผมนี่กินแต่มาม่านะผมไม่รู้
เออจริงๆแล้วมันต้องใช้หมูเป็นชิ้นแต่ว่า
แต่ว่ามีแต่หมูสับนะนี่และนี่ก็คือหมูสับของเราซื้อแต่หมูสับมาอันนั้นคืออะไร
เกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังนะฮะ
สัตว์ ฆ่าคนโชว์นะเมื่อกี้นะโอ้ต่อยกันนั่นแรงเยอะนะต่อยต่อยกันนะฮะเตะนะฮะยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะไอสัตว์ไปกินข้าวแดงสักครึ่งชั่วโมงนะพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปเอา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 ยังไม่หยุดเอาไปครึ่งชั่วโมงไปเอาเอาไปไปไปกินข้าวแดงสักครึ่งชั่วโมง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออโอเคฮะ
อันนี้ทำอะไรครับอันนี้
stream อยู่ฮะยาวๆเลยพี่ถึงเที่ยงคืนเลยนะอู้จัดไปแล้วว่ามีคนโดนเนี่ยนี่ถึงเที่ยงคืนเลย stream นี่นี่จัดไปเลยอยากเห็นพี่เรียนทหารกับอาจารย์เซฟยูครับอู้จะน่าดีนะฮะผมดูแต่น้ำโอเคฮะขอบคุณมากนะฮะสามชั่วโมงไปเลยเดี๋ยวเล่น พี บี เสร็จไปเล่นด้วยพี่น้ำได้ฮะเจอกัน
โอ้
ไงตอนนั้นสวัสดีโบด้วยนะฮะดีครับสวัสดีบงบอบ้าด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดน้ำ
ทำไมเป็นแบบนี้
หมูทอดไงยา
ไหนยังไม่ได้ทอดเลยมันอะไรเนี่ย
ก็กำลังจะทอด
เหมือนหนอนขึ้น
มันเป็นเกล็ดขนมปังอันนี้ไง
โอ้
ไม่ค่อยใช้กระทะไฟฟ้า
ไม่ชินใช่ไหมครับ
ไม่ชินไม่ชิน
โอ้ผมอยากเห็นใกล้ๆมากเลยครับ
มันเป็นหมู
หมูสับ
น้ำมันไงถ้าถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่สุกข้างใน
อืม
ยัง
หน้าตาตอนนี้นี่น่ากินมากครับ มันแบบว่าเหมือนหนังหมาทอดกรอบนะผมว่ามัน เฮ้ยแต่ มันดู มันดูหรูอ่ะคือปกติพวกผมกินแต่มาม่าครับผมไม่เคยสัมผัสกับอะไรแบบนี้
ใช่เหรอ
มันมันดูเดรย์นะครับ ว้าว เฮ้ยโอ้โห สวยไหม
ไข่ค่อยทอดทีหลัง
โอ้โหนี่มันแบบว่ามันใช่อ่ะ
น้ำมันเหลือ
ถ้าทอดหมูเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อครับ
ไม่เอาเห็นหน้า
ไม่เห็นทำอะไรต่อผม
ทำซอสกะเพรา
ฮะ
ทำซอสกะเพรา
ซอสกระเพราเริ่มจากการ
ไป
เริ่มจากการอะไรครับ
ใส่กระเทียม
เริ่มจากการผัดกับผัดกระเทียมใส่พริกใช่ป่ะ โอ้กลิ่นนี่มันใช่เลยฮะ
กินแล้วมั้ง
เอ้า
เร็วๆไปดู
ยังไม่ได้กินเลยนี่ท่านผู้ชมดูอยู่นะตอนนี้เรา
อะไร
ข้าวอะไรเนี่ยหมูเนี่ยหมูทอดแบบพอแล้วตอนนี้ให้ให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะฮะตอนนี้นะ
ไม่บอกเลย
แล้วฮะ
เอามาวางนี่นะจ๊ะวางนี่นะมาวางนี่ดูจะ
นี่เหรอโอเค
เนี่ยลองโอ้โหอะไรวะไฟวังวะเดี๋ยวทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ะ
ก็จับเป็นชิ้น
อ๋อแต่ละลองคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไม่ถนัดนะผมว่า
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ดูดีนะ
ไหน อะไร
เดี๋ยวกูขอว่างก่อนนี่มันไม่ถนัดนะฮะ
เออกินโชว์
โชว์นะโอ้ยเอาลงมาข้างล่างเหรอโอเคฮะไม่หน้ากูได้ไงตอนนี้จะไปกินข้าวนะฮะตอนนี้นะพี่ชีไปบ้านอะไรเงี้ยใช่ฮะตอนนี้อยู่กับพี่ชีนะกับไอ้แม็กนะกินข้าวก่อนอยู่ข้าวมากตอนนี้โอ้โหดูนี่อะไรวะเนี่ย
หมูทอด
หมูทอดนะตอนนี้คือหมูทอดกินก่อนอร่อยเปล่า
น้ำก็เหลา
อืม
เป็นไงน้ำไม่มีแห้งมาก เป็นไงรสชาติเป็นไง
มึงหมูทอดไง
หมูทอดเหรอ
อืม
เป็นไงบรรยายรสชาติ
ไม่รสชาติก็พอดีแล้วเค็มอยู่
เค็มเค็ม
เค็มกะเพราฮะผมก็พอดีนะอืม
อะไร
โอเคอ่ะเพราะว่าก็อร่อยดีนะ
เออกะเพราเออเป็นไง
อืม
เป็นหมูชิ้นอย่างเงี้ยตอนแรกมันเป็นวงกลมนะ
มันเป็นหมูอะไรวะเนี่ย
หมูบด
อืมก็โอเคอร่อย
ถ้าเป็นถ้าเป็นหมูชิ้นไม่มีใช่ปะ
ไม่มีหมูชิ้น
ก็เลยเอา
หมูชิ้น
ไม่เคยทำทำครั้งแรก
หมูชิ้นจะอร่อยกว่าใช่ไหมครับ
ไม่รู้
เชฟ
เอออร่อยกว่าหมูชิ้นอร่อยกว่าถ้าเป็นชิ้นเลยนะ
แต่นี้ก็พอได้อยู่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เราต้องมาปั้นมัน
อืมเริ่มมาปั้นนะให้มันเป็นรูปทรงนี่ไม่ได้ตีมนะใหญ่ตัวนี้กินข้าวก่อนกินข้าวจางกับตีมอย่างนี้ก็สุดยอดนะฮะ
สุดยอดเลยโอ้ชิวมาก
เค็มไหมปะ
เอาเอาเอาน้ำอะไรเอาโออิชิไหม
มีน้ำอยู่เนี่ยนะ
มีโออิชิอยู่
ไม่แบบสิ
แบบสิโอ้แดกแดกโอ้ ดู
เปล่าโออิชิ
ดีนะฮะอย่างนี้
เค็มไหมเค็มไหม
ก็โอเคพอดี
อ่ะลาท่านผู้ชมเลย
ลาท่านผู้ชมฮะอย่างนี้ครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะกินข้าวก่อนฮะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ไม่ได้ปิด stream นะบอก
ไม่ได้ปิด stream นะ อันนี้คือลง channel TARO นะฮะวันนี้กลางกองขึ้นก่อนนะฮะ